ธรรมะธรรมโมจ้ะเป็นคนธรรมะธรรมโม ก็อยู่วัดนะเนาะทุกคนบุ๋มบุ๋มอยู่วัดนะทุกคนเราต้องพูดจาเพราะๆเราต้องดีๆนะ เราแบบ เป็นคนธรรมะธรรมโมไงเราจะพูดดีไม่ได้พูดเสียงดังก็โชคห้องข้างไม่ได้นะ ทุกคนดูโมเมนต์ของ เอ่อแม่ของครอบครัวซิริแววเขาช่วยกันยก เอ่อถาดข้าว ถวายพระอะดูสิทุกคน น่ารักเนาะบางคนบอกไม่เห็นแม่ต้นอยู่ในโมเมนต์อยู่ใกล้ไปเลย ไม่เห็นโมเมนต์อยู่ด้วยกันเลยนู่นนี่นั่นเขาก็มีนะจ๊ะอืม เขาก็อยู่ด้วยกันอยู่ เพียงแต่ว่า เนาะบางคนก็แบบ จ้องจับผิดอยู่ไง อะไรอย่างนี้ เออไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ตัวบุ๋มนะเนี่ย โมเมนต์โคตรน่ารักเลยทุกคน นี่บุ๋มมาแล้วบุ๋มมาแล้วบุ๋มมาแล้วบุ๋มออกจากวัดอุ้ยยังไม่ออกยังไม่ออกยังอยู่วัดอยู่ อะไรเนี่ยบุ๋มนั่นแหละทุกคนน่ารักมาก คุณแม่คุณลูกโคตรน่ารักเลย มีโมเมนต์ทั้ง ทั้งครอบครัวซีรีแววอะทุกคนน้าเต่าก็ number one จ้า พี่น้องสาวแม่ต้นก็ number one คือแบบน้าเต่านี่ทึ่งกับป๊ายปายโอริโอ้มากถึงขั้น Facebook โพสเฟซบุ๊กถึงเลยจ้าอืม ดูโมเมนต์น่ารักสิทุกคนขนาดอยู่กับพระนะเนี่ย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 อยู่กับพระนะเนี่ย นี่ เพื่อนที่ไหน เริ่มหมั่นไส้ตัวเองแล้วหนึ่ง น่ารักเนาะทุกคน อืม จะไม่ขยี้จ้ะ
นุกมาวัดแค่นี้ทำไมต้องหล่อด้วยอ่ะ มาวัดแค่นี้ทำไมต้องหล่อด้วยอ่ะ ทำไมต้องหล่อด้วย ปัดแก้มมาหรือเปล่าวันเนี้ย
ปัดทุกวัน
ปัดทุกวัน
แต่วันนี้คือปัดจริงๆปัดมาแดงกว่านี้แต่น้องซอยตันมันมันทัก
ทัก
ก็เลยโปะแป้งเข้ามานิดนึง คนมันสวยเกินไป
เธอไม่ทายเพื่อนเธอบ้างอ่ะ
ไม่ทา
พ่อดาเพพ่อไปไหน เมียก็ได้ มาเป็นคุณนายคุณนายพี่มานี่ คุณนายมาผูกแขนนะเพื่อน
ให้จับแขนหรอ
อ่ามีงานใหญ่เด้อกลางปี
ช่วยช่วยอย่างนั้น
งานดี งานเป็นมงคลด้วย ดัง เจ้าที่แพ้มานั่นอยู่ แพ้มานั่นอยู่
ขอบคุณอะไรเนี่ยบอก
โอ้ยโอ้ย
พี่ไก่พี่ไปน้องหน่อย พี่ไก่เลยพี่ไก่ พี่ไก่พี่ก็พี่ไปทำไมพี่ไก่
อันนี้ตัว ใส่ข้างล่างใส่ข้างล่าง
เคยนี่บอกเคยเรียนของกันไปโลกนี้นะ นี่นะครับ
มาเดี๋ยวเราไปขอบคุณพี่ๆเขาก่อนดีกว่าปะ
เรียงหัวแล้วพี่ พี่ว่าอะไรนะเมื่อกี้
ไปอีกแล้วไปอีกแล้ว
อ่ะเก่งจังเลยทำต่อ
แม่เถาสีเกต
นี่ ไปไปจะทอดแล้ว
ไปไปทอดเป็นไหมลูก
จอดทุกร้านวันนี้มันจะเลี้ยวเป็นที่
เฮ้ยน้องไปทอดเป็นไหม
เฮ้ยไหนไหนไหน
ไปไป
ร้อนร้อนร้อน
เฮ้ยธนดล
ต้องพิงไหม
ไม่ต้อง
ไม่ต้องลูก
ต้อง ไม่
เอา
อะไรนะ อ๋อ
ไม่ต้อง
แม่แม่ทำท่าแบบนี้ด้วยสิ
เออ
ลูกทำไมทำหน้างั้นน่ะ
เอาใหม่เอาใหม่
ฮะ เจ้าเฮ็ดเป็นบ่นี่แม่
หมดหมดไปถังใหญ่แล้ว
โอ้มาจากศรีสะเกษเลยนะ เห็นไหมแม่บอก
โยก นี่
ถอดเบิร์ดหมอไป
ลงไปลงไป
ไปเห็นแล้ว
คนคนคนสีเกต
สีเกต
แล้ว
คน
ไปไป
มัน
ไปเห็นแล้ว
คุณน่ะมันคนสีเกตผมคนโคราชบัตรเอง
นี่นี่คนโคราช
เองมันไม่เกรงใจใครเลยนะ
เกตประกันเองนะ
เอ้าบ่เบิ่งอันนี้เว้ย
ไปร้านต่อไปครับร้านต่อไปครับ
มันสิพาไปทอดคือสุราษฎร์มันก็สิเลี้ยวเป็นดื้อ
ตัวเล็กก็อยากถ่ายกับพี่ปายพี่นุ๊ก
ชิมก่อนชิมด้วย